สวัสดีครับมื้อนี้คือ มื้อบุญข้าวสาก
รถเข็นน้อย
วันขึ้นสิบห้าค่ำครับ เดือนสิบ ทางชาวบ้าน สังแป้นเฮาก็ได้ลงมาทำบุญใส่บาตรในลานวัดหรือว่าเดินวัด โพธารามบ้านสังแป้นนี่แหละครับ
วันนี้ก็มีต้นกลางของเรานะครับเริ่มต้นกลางสามต้นนะครับ เพื่อจะนำไปทอดถวายวัดต่างๆนะครับสำหรับบุญเข้าพรรษานะครับ เทียน
มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าว สากครับ
เราและอำเภอ
ในวัน
นะครับ
ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบ
วัดถือไป คารวะ ประจำปี
ได้เฮ็ดห่อข้าวน้อยครับสิบห่อเพื่อแจกทาน ให้ญาติ ผู้ล่วงลับ ปู่ย่าตายายตั้งแต่สมัยก่อนๆครับที่เป็นตกนรกหรือเป็นเปรตอยู่ ก็สิได้มาเยี่ยม ลูกหลาน
น้อย
ก็สิได้รับของทาน ประมาณนั้นครับ นี่คือช่วงบิณฑบาต
ทำบุญทำทานนี้ไม่ได้ บังคับ
ครับญาติธรรมก็ได้ลงมาเตรียมตัว
ทำไปแล้ว
ใส่บาตรทำบุญ
กายสบายใจก็ได้ทำบุญ
ใน วัน
ซึ่ง ครูบาอาจารย์
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ
มานะครับว่าการทำบุญนี้
เป็นบุญข้าวสากครับบุญข้าวสาก
ถ้าทำไปแล้ว
ของทางบ้านสังแป้นเฮาครับผม
มีความสุขกายสบายใจ
นี่คือความพร้อม
นั่นแหละบุญนะ ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น ไม่ลักเล็กขโมยน้อยนะครับเพื่อเอามาทำบุญก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ ทางอภิรักษ์เพิ่นก็
เป็น ทุนทรัพย์ของเราที่หามาด้วยความสุจริตนะครับ
อืม
บุญบุญนี้ ที่ทำไปก็เพื่อสะสม ในโลกปัจจุบันนะครับ เพื่อเอาไว้
ยูฟ่า
ในโลกหน้า นะครับตามที่ ทางพระบรมพุทธศาสนาได้ สอนไว้นะครับการทำบุญ บุญนี้ก็เหมือน หลอดไฟฟ้านะครับมองไม่เห็น เหมือนหลอดไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็น เป็นกระแสไฟมองไม่เห็น แต่เมื่อเปิดสวิตช์ปุ๊บ
นี่คือบุญประเพณีทาง
มีแสงสว่างขึ้นมาครับอันนั้นแหละการทำบุญ
ภาคอีสาน จังหวัดสกลนครเฮาครับ
บุญ บุญอาจจะมองไม่เห็น
เฮ็ดบุญ ข้าวสากเดือนสิบ
บุญจะมองไม่เห็นแต่ทำไปแล้วใจสบายใจ
ลงมาทำบุญ ใส่บาตรจังหัน
นะครับก็คือบุญที่ดี
ในวัดโพธารามบ้านสังแป้นครับตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมบ้านเฮาหลายครับ ลงมาทำบุญ
ทั่ว ประเทศนะครับก็มา ทำบุญ ที่เพื่อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ที่เรารับไปแล้วเราก็มวลนะครับ เป็นการ ผู้มีกตัญญูกตเวทิตานะครับนึกถึงผู้มีพระคุณ มารดาที่ผสมมาเช่นเดียวกันนะครับ นะครับแรงเด้อมี เยอะนะครับเราลงไป ก็
เนียนฟิล์มน่ะเนียนฟิล์ม เนียนฟิล์มน่ะ
เป่าน้ำเป่า
<laughs>
รักไปไว้หน้าเด้นี่ โอ้ย
<laughs>
รักกันนี้มาได้แล้วล่ะ
อืม
โอ้ดิหน่อย
นี่คือบรรยากาศ ทำบุญ ข้าวสาก วันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบ ทางภาคอีสานเฮาครับ นี่คือบุญประเพณีครับพี่น้อง
มันก็สองวัดเนาะ
ครับสาธุบุญนำเด้อพี่น้อง ญาติธรรมทางบ้านเฮา
พระธรรมพระธรรมก็เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นะครับ ถ้า ใจจริงแล้วจะไม่เห็นรูปพระพุทธเจ้าที่แท้จริง พระพุทธเจ้าที่แท้จริงรูปหน้าตาเป็นยังไงก็ ไม่รู้นะครับแต่เห็นใน
โอ้ย ลานตานี่
พระพุทธรูปนะครับเป็นรูปต่างๆ นามสมมุติ
ครับ พี่น้องญาติธรรมมื้อนี้ก็
คนที่แท้จริงก็คือ
เอาบุญเต็มๆเลยครับ เอาบุญมาฝากพี่น้อง ทุกคนที่บ่มีโอกาสได้มาทำบุญครับสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง เอาบุญนำกันครับผมนี่คือวัดโพธารามบ้านสังแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร <laughs>
คำสอนของพระพุทธเจ้าคือพระธรรม พระธรรมคือการสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งตรัสไว้ดีแล้ว ตรัสไว้ดีแล้วก็คือ เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง ขันธ์ห้า อริยสัจสี่
เอาเทเท
ไป
<laughs>
เข้าเฝ้าพระเจ้า พระพุทธเจ้าก็หลักธรรมตัวนี้นะครับที่เราสามารถเข้าถึงได้ ถ้าถึงเข้าถึงพระธรรมกาตา อธินาทานา เข้ามาแล้วก็
นี่ครับได้ขึ้นมาถึงศาลาบำเพ็ญธรรม
มี บาตรของพระคุณเจ้าก็มีวางอยู่ข้างหน้านะครับในศาลานี้
ของวัดโพธารามบ้านสังแป้นนะครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาในศาลาของเรา
พระสงฆ์เพิ่นก็ เดินบิณฑบาต
ครับ ใหญ่โต
เรียบร้อยแล้วครับแล้วแล้วได้ขึ้นบนศาลาเทิงศาลาแล้วครับผม
โอโถงสวยงาม บรรยากาศร่มรื่นด้วย
ญาติธรรมเฮาหลายครับ
เย็นสบายนะครับ
ลงมาทำบุญในมื้อนี้
ก็ผู้ที่
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ
เข้ามาใหม่นะครับก็มาใส่บาตรข้างในศาลาเราได้นะครับ
บุญข้าวสากบุญประเพณี ครับนี่คือบุญประเพณี
ท่านผู้ใด
ทางภาคอีสานเฮา
สวนะครับที่ปวดแข้งปวดขาก็มีเก้าอี้นะครับด้านหลังเด้อคุณแม่คุณพ่อ
พี่น้อง
มีเก้าอี้ให้นั่งตามสบายนะครับ
มื้อนี้มื้อ เพิ่นสิ
พ่อใหญ่
เปิดประตูนรก
พ่อใหญ่คนเดียวเก่งมากไม่เป็นไร
ให้เปรตหรือว่า ผู้ที่ตกนรกปู่ย่าตายายของเฮาได้ลงมาเยี่ยมหลานเยี่ยมลูก ทางโลกมนุษย์
ท่านสวผู้ชายนะครับข้างหน้าเลยเด้อคุณพ่ออยู่ข้างหน้าชวนกับ
ได้มารับ สังฆทาน รับของท่านประมาณนี้ครับ
เออนั่นแหละผู้ใหญ่ดำชวนมาอยู่ข้างหน้านะครับท่านสน ท
พี่น้องก็เบิ่งนำกันครับผมนี่คือ
ชวนนะครับสน
บ้านสร้างแป้น <laughs> ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ครับได้ลงมาทำบุญร่วมกันเมื่อนี้
อยู่เป็นประจำทุกท่านนะครับที่อาวุโส
เป็นบุญ
จะไปนั่งหลงที่กับแก้อะไรแล้ว
ข้าวสากครับบุญข้าวสาก
ผู้ชาย
เดือนสิบ
ครับ มาครับเข้ามา เพราะว่า
สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง
ว่า โมงามเป็นเราเผาแล้ว
มาทำบุญ
ขายขาดแล้ว
ซึ่งเป็นบุญข้าวสากเดือนสิบ วันขึ้นสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำครับ
ผู้ ผู้บัวงามแบบมีคุณค่า ไม่ใช่สวยแต่รูปนะครับ
มื้อแลงก็หกทุ่ม
รูปนั้นอาจจะไม่สวย
หกทุ่ม เรื่อยไปครับ
นะครับแต่จิตใจดี
ที่เป็นมือใหม่ก็
มีคุณธรรมมีศีลธรรม
เพิ่นก็สิปล่อย
ก็เป็นคนงามด้วยกัน
ญาติ พี่น้องเฮาคือว่าปู่ย่าตายายพ่อแม่
อย่า อย่าเอาแต่รูปสวยนะครับ
ลงมารับสังฆทานรับกองบุญที่เฮา
ครับก็
สังฆทานมื้อนี้ครับ
ท่านพระครู ท่านพระครูโพธิปริยัติ
ปัญญาวัฒน์
โอ้เราก็มีท่านพระครูแล้ว ท่านพระครูโพธิปริยัติ
นี่แหละครับ
โพธิปัญญาวัฒน์
นี่ครับคือห่อข้าวน้อย ที่ได้มา
มาก็เขียนอะไร
กล่าวคำถวาย
ท่านพระครูโพธิปัญญาวัฒน์
เช้ามื้อนี้ครับ
ตอนนี้ได้มีท่านพระครู
คือห่อข้าวน้อยครับผม
เป็นพระครูสมโพนะครับพวกเราก็มีพระครูนะครับประจำวัดโพธาราม
ครับต่างคนก็ต่างมาวาง
โพธิปัญญาวัฒน์ นะครับ ก็ได้ข่าวจาก ศาลจังหวัดสว่างแดนดินนะครับ ผู้ใดที่มีปัญหานะครับหลายคนแล้วเข้าไปทำที่ศาลจังหวัดเนาะ
นี่คือ
ใครอยากเกี่ยวข้องพิพาทหนี้สินก็
บุญข้าวสากครับพี่น้อง ได้เฮ็ดห่อข้าวน้อย
เรียนเชิญนะครับ
สิบห่อครับเพราะว่าเป็นเดือนสิบ
จังหวัดพบบำรุงสุขของเรา
ถ้าเป็นเดือนเก้าบุญข้าวประดับดิน เฮ็ดเก้าห่อ
ผู้มีหนี้เป็นสินนะครับผู้มีหนี้มีสินมีเป็นเจ้าหนี้
ประมาณนั้นครับ หลังนั้นก็
เข้ามาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่ศาลจังหวัดสว่างแดนดินของเราได้นะครับนางรำก็ไปหลายคนแล้วครับ
รอวันออกพรรษาบุญออกพรรษาแล้วก็บุญกฐินผ้าป่าต่อไปครับ วิถีชาวพุทธเฮามีแต่บุญครับพี่น้อง
ใครมีปัญหาอะไรนะครับก็ปรึกษากับผมได้เด้อ
<laughs> อ่าก็สาธุบุญครับผม
จิตอาสาช่วยบรรเทาทุกข์พวกเรานี่แหละหาทางออกไม่เจอ